ต้อนรับปีมาทั้งทีเราก็ต้องต้อนรับแต่สิ่งดีๆเอาฤกษ์เอาชัยกันดีกว่าค่ะวันนี้เจ๊ขอพูดถึงเรื่องราวดีๆข่าวดีๆของคนบันเทิงของเรากันบ้างเพราะในปี 2557 ปีม้าปีนี้มีคู่รักคนดังพาเลทจูงมือเข้าประตูวิวาห์กันหลายต่อหลายคู่เลยทีเดียวมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าค่ะถึงแม้ว่าใครหลายๆคนจะไม่เห็นด้วยเพราะต่างก็คิดว่าเร็วเกินไปแต่ทั้งคู่ก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้แหละคือเวลาที่ดีที่สุดและก็ลงตัวที่สุดแล้วสำหรับสาวแนนปิยดากับหนุ่มกึ้ยทายาทเจ้าของโรงแรมชื่อดังหลังจากที่ปลูกต้นรักกันมายาวนานกว่า2ปีทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์ดีเตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในวันที่8มีนาคมนี้แล้วจ้า มากันที่คู่รักมาราธอนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านด่านคุณแม่ได้จนสำเร็จนั่นก็คือคู่สามีภรรยาป้ายแดงอย่างสาวเบนซ์กับหนุ่มมิกนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีการจัดงานวิวาห์สุดแสนโรแมนติกติดริมชายหาดท่ามกลางญาติและก็เพื่อนสนิทไปแล้วในปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ทั้งคู่ได้เตรียมจัดงานฉลองมงคลสมรสสุดยิ่งใหญ่อีกครั้งโดยที่ทั้งคู่ถือฤกษ์ดีเป็นวันที่ 26 เมษายน 2557 ด้วยคอนเซปต์เก๋ๆที่ว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 9 ปีของทั้งคู่พอดีเป๊ะคู่ต่อไปก็ต้องคู่รักสุดขั้วส่วนกระแสอย่างหมอโอ๊คกับสาวโอปอเรียกได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวฝ่าด่านแมงเมาส์กันมาอย่างภาคภูมิและในที่สุดทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์เข้าพิธีวิวาห์อย่างเป็นทางการแล้วค่ะซึ่งจะมีในวันที่ 23 มีนาคมหลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่า 2 ปีและจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ 6 เมษายนนี้แล้วล่ะค่ะ ถึงพี่ชายจะไม่ happy รับปีมาสักเท่าไหร่แต่สำหรับหนุ่มเติ้ลตะวันต้องขอบอกว่า happy เวอร์เลยล่ะค่ะหลังจากที่คบหาดูใจกับแฟนสาวนอกวงการนามว่าสาวกระแตนมานานถึง 8 ปีในที่สุดหนุ่มเติ้ลก็ได้ออกมาประกาศเตรียมแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งฤกษ์ดีวันวิวาห์ของทั้งคู่คือวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ที่โรงแรมพลาซ่าแอทที่นี่ซึ่งงานนี้หนุ่มเติ้ลและก็สาวกระแตได้อยู่ในช่วงของการเตรียมงานควงกันไปถ่ายภาพ wedding สุด sweet แถมทั้งคู่ยังได้ปล่อยภาพออกมาให้ได้อิจฉาในความหวานกันแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะคู่ต่อไปคู่นี้แฟนคลับลุ้นกันจนตัวโก่งอยู่เหมือนกันสำหรับสาวเอมมี่กับหนุ่มซีศิวัฒน์ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้ออกมาประกาศฤกษ์ดีวันวิวาห์อย่างเป็นทางการแต่ทั้งคู่ก็ออกมาฟันธงแล้วว่าภายในปีนี้แน่นอนซึ่งก็เรียกได้ว่างานนี้สาวเอมมี่ของเราขอจัดเต็มแบบสุดๆถึงขนาดลงทุนบินลัดฟ้าไปขวนขวายหาชุดที่ดีที่สุดสวยที่สุดแล้วก็ถูกใจที่สุดไกลถึงอเมริกาแถมงานนี้ทั้งคู่ยังได้เพื่อนซี้อย่างสาวเอมมี่มรกตแล้วก็ไฮโซคิดเป็นช่างภาพแล้วก็ costume ให้กับเซตพรีเวดดิ้งของทั้งคู่อีกด้วยมากันที่คู่รักทำช็อกทั้งวงการอีกคู่สำหรับหนุ่มแบงค์อธิกิจกับสาวไอซ์ลูกสาวตลกดังอย่างนครชวนชื่นที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางงานวันเกิดครบรอบ 28 ปีของสาวไอซ์ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนสนิทงานนี้เรียกได้ว่าโชว์หวานทำช็อกเซอร์ไพรส์กันทั้งงานเลยทีเดียวแต่คนที่ช็อกสุดๆไม่แพ้สาวไอซ์ก็คงจะหนีไม่พ้นคุณพ่อคอมเนี่ยล่ะค่ะ อีกคู่ที่เซอร์ไพรส์ใหญ่ไม่แพ้กันก็คงจะเป็นคู่ของหนุ่มน็อตกับสาวชมพู่เพราะหลังจากที่หนุ่มน็อตออกมาเย้มๆผ่านอินสตาแกรมเมื่อปีที่แล้วว่าปีนี้อาจจะมีข่าวดีก็เป็นได้จ้า งานนี้เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอว่าในปีนี้ทั้งคู่จะมีงานวิวาห์เกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่วงในแอบกระซิบมาด้วยว่าเปอร์เซ็นต์สละโสดของทั้งคู่เนี่ยสูงปี๊ดประหลอดแตกเลยละจ้า มากันที่คู่รักรุ่นใหญ่อย่างสาวนัทกับหนุ่มอ้ำกันบ้างดีกว่านักข่าวแอบกระซิบถามที่ไรทั้งคู่ก็ได้แต่แย้มแล้วก็เปยๆออกมาว่าเร็วๆนี้แน่นอนแต่ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าฤกษ์ดีของทั้งคู่ก็คือเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองงานนี้เจ๊ขอแนะนำให้แต่งปุ๊บปั๊มปั๊บเลยดีกว่าค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันคู่อื่นเขาเอานะคะ รุ่นใหญ่คู่ต่อไปก็ต้องเป็นสาวเมย์กับหนุ่มกรรชัยคู่นี้เรียกได้ว่ารักมาราธอนจริงๆคบหาดูใจกันมานานกว่า10 ปีผ่านมรสุมข่าวมาก็ไม่น้อยแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะประกาศข่าวดีกับเขาสักทีแต่งานนี้ฝ่ายชายเคยประกาศเอาไว้แล้วว่าจะขอมีทายาทก่อนแล้วค่อยแต่งแต่บางกระแสก็แววมานะคะว่าในปีนี้พวกเราอาจจะได้ยินข่าวดีของทั้งคู่ก็เป็นได้ยังไงแล้วก็ต้องรอรุ้นรอเชียร์กันต่อไปดีกว่าค่ะเอาเป็นว่าเจ๊ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยละกันนะคะเห็นคนรักกันก็อิจฉา อิจฉาว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเจกับเขาสักทีละคะเนี่ยใครก็ได้ฝากไปบอกหนุ่มเจมส์จิหรือไม่ก็หนุ่มบอยปกรณ์ให้เจทีสิคะว่าให้รีบๆมาขอเจกันได้แล้วไม่งั้นน่ะเจจะไม่รอแล้วนะคะ
ข่าวแซ่บๆเรื่องเมาท์ในวงการบันเทิงแบบนี้โต๊ะข่าว Hi เอนของเรายังมีอีกเพียบค่ะ
และถ้าอยากเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของคนวงการบันเทิงนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่กดปุ่มนี้ค่ะ กดเลยกดเลยค่ะ
ไม่เท่านั้นนะคะ คุณจะได้เพลิดเพลินนะคะไปกับคอนเทนต์มากมายกับช่อง Star Max เราอีกด้วย
อย่ารอช้านะคะ กดได้เลยค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่ๆ กดเลยค่ะกดเลย
กดค่ะกดเลยค่ะ กดค่ะ